75 ครับ ข้อนี้เป็นการพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะครับ ลองดูสไลด์นี้ครับ สไลด์นี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกหยิบมาถามบ่อยๆนะครับ พยายามจำสไลด์นี้ให้แม่นๆนะ การแทนที่ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นในที่แห้งแล้งเนี่ย สิ่งมีชีวิตนะครับที่เข้ามาบุกเบิกก่อนจะเป็นพวกไลเคนครับ ไลเคนนะครับ พวกนี้ครับจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่ความชื้นมาก แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ประมาณหนึ่งนะครับ เห็นไหมสองตัวนี้เป็นไลเคนนะครับ คลัสโตสกับโฟลิโอสเนี่ยเป็นพวกไลเคนนะโอเคนะครับ ถัดจากไลเคนครับ ถ้าเกิดว่าไลเคนเนี่ยอยู่ไปสักพักหนึ่งแล้ว จะเริ่มมีการแทนที่ครับด้วยพวกมอสครับ มอสเนี่ยครับเป็นพืชชั้นต่ำนะครับ อาศัยอยู่ได้ดีครับในที่ที่ความชื้นค่อนข้างจะสูงนะ เป็นพืชชั้นต่ำอยู่นะครับ มอสจัดว่าเป็นพืชแล้วนะครับ แต่ว่ายังเป็นพืชชั้นต่ำครับ จากนั้นครับก็แทนที่ด้วยพวกเฟิร์นและหญ้าพวกไม้ล้มลุกต่างๆนะครับ อันนี้จะเข้ามาแทนที่ต่อครับ เริ่มเป็นพืชที่มีความเป็นพืชชั้นสูงมากขึ้นครับ จากพวกนี้ครับก็จะเป็นพวกไม้พุ่มครับ จากไม้พุ่มเนี่ยก็จะเจริญครับเป็นพวกไม้ยืนต้นนะครับ เห็นไหมว่าพื้นที่ในการแทนที่เนี่ยครับมันเริ่มมีความเจริญแล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพมากขึ้นนะครับ สิ่งมีชีวิตเนี่ยครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงขึ้นครับโอเคนะ จากไม้พุ่มเป็นไม้ยืนต้นครับ เริ่มแรกเนี่ยเป็นพวกไม้ยืนต้นที่โตเร็วและต้องการแสงมากครับ จากนั้นเป็นไม้ยืนต้นที่โตช้ามีความแข็งแรงมั่นคงนะครับ พวกนี้เนี่ยสามารถเจริญได้ในที่ร่มครับ สุดท้ายแล้วครับกลายเป็นป่าไม้สมบูรณ์ครับที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงที่สุดนะโอเคนะครับ เริ่มแรกเนี่ยครับหลักๆก็จะมีแต่พวกไลเคนครับความหลากหลายเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะ หลังๆพอมีการแทนที่เข้ามากๆนะครับ จะเริ่มมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงขึ้นครับ ป่าไม้สมบูรณ์เนี่ยเป็นสภาพที่ความหลากหลายมากที่สุดนะครับ มีมวลชีวภาพสูงที่สุดครับ เราก็มาดูครับ ข้อนี้ก็ถามตรงครับว่า ระยะแรกเนี่ยของการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิมีลักษณะอย่างไร แบบปฐมภูมินะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงแทนที่ในพื้นที่ที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มาก่อนนะครับโอเคนะครับ อันแรกบอกว่าสายใยอาหารซับซ้อนมาก เนื่องจากมีผู้บริโภคหลากหลายชนิด เริ่มแรกครับอย่างที่บอกไปมันจะมีแต่พวกไลเคนใช่ไหมแล้วก็มีแทนที่ด้วยพวกมอสนะครับ ตอนแรกเนี่ยความหลากหลายทางชีวภาพน้อย ถ้าความหลากหลายทางชีวภาพน้อยครับ สายใยอาหารก็ไม่ควรจะซับซ้อนนะครับ มันจะซับซ้อนได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ สปีชีส์อยู่ร่วมกันครับ อันนี้ถึงสามารถซับซ้อนได้นะ แต่ตอนแรกอย่างที่บอกไปครับ ก็มีแต่พวกไลเคนพวกมอสนะครับ ไม่ค่อยมีความหลากหลายเท่าไหร่ครับ ข้อ 2 ครับ ความหลากหลายของสปีชีส์ต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับสังคมสมบูรณ์ อันนี้ถูกต้องครับ ตอนเป็นป่าไม้สมบูรณ์เนี่ยความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากครับ มีหลายสปีชีส์แต่ช่วงแรกเนี่ยจะมีแต่พวกไลเคนพวกมอสครับ ความหลากหลายทางสปีชีส์ยังต่ำอยู่นะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะ ตอบข้อ 2 ได้เลยครับ ข้อนี้ถือว่าถามไม่ลึกมากนะครับ อ่านคร่าวๆก็สามารถดูได้นะครับว่าควรจะตอบข้อไหนนะ ส่วนข้อ 3 ครับบอกว่าพืชระยะนี้ส่วนใหญ่เป็นพืชที่ขนาดใหญ่ อันนี้ก็ไม่ถูกครับ ตอนแรกเป็นพืชชั้นต่ำเลยครับ เป็นพวกมอสนะครับ ขนาดจะเล็กมากนะ ข้อ 4 ครับบอกว่ามวลชีวภาพโดยรวมสูงครับ อันนี้ก็ยังไม่สูงครับ ช่วงแรกเนี่ยมวลชีวภาพก็ต่ำ ความหลากหลายทางชีวภาพก็ต่ำนะครับ ข้อ 5 บอกว่าประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตได้ทุกชนิด อันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับ ตอนแรกเนี่ยมีได้ไม่กี่ชนิดนะครับ มีแค่พวกไลเคน พวกมอสพื้นฐานพวกนี้นะ ยังไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตหลากหลายเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าสิ่งมีชีวิตอะไรก็จะสามารถเข้ามาได้เลยนะครับ แบบปฐมภูมินะครับ ยังไงก็ต้องเริ่มแรกจากพวกสิ่งมีชีวิตบุกเบิกก่อนนะครับ เริ่มจากพวกไลเคนก่อนนะ